อ้าวประนมมือดีๆ อืมอ่าดีมากโอ้เก่งๆกันหลังจากทำหลังจากทำวัดเสร็จเรียบร้อยอนุโมทนาบุญ อ่าทุกคนอ้าวประนมมือหันหน้าไปหากัน อนุโมทนาบุญครับ พูดด้วย อ่า <laughs> อืม อ่าพี่นินไหว้ อ่าไหว้พี่กิ่งน้องกิ่ง น้องก้องอ่าอ่าไหว้อนุโมทนาบุญก้มลงลูกเออหนูเก่ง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  เอาก้องก้องก้องอ่าไหว้พี่ก้องไหว้พี่นินหรือยัง พี่ก้องอ่าไหว้พี่นินสวัสดีครับอ่าพนมมือ <laughs> อ่าพี่ลินด้วยอ่าไหว้พี่ลินด้วย กิ่งไหว้พี่ลินด้วยลูกโอ้นะลินไหว้พี่กินั่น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  ไหว้พี่พาวไหว้พี่พาว กิ่งไหว้พี่พาวยัง อ่าอนุโมทนาบุญ <laughs> เออเอา เอาไหว้ไหว้น้องเอารับไหว้เออสาธุโอ้เก่งเก่งเก่ง